สำหรับคลิปนี้นะคะ แพงก็จะพาไปพายเรือคายักที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่กันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็น EP ที่ 2 นะคะ ต่อจาก EP แรกนะคะที่ ไปสระมรกตกันมาเนาะ EP นี้ค่ะก็จะเป็นการพายเรือคายักกิ้งนะคะ ซึ่งแพงเนี่ยชอบมากๆนะคะ แต่ว่า <laughs> แพงกับจุนอาจจะเลือกวันผิดนะคะทุกคน เพราะว่าเหมือนฝนจะตกดูสิ อันเนี้ยที่ขุ่นๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเคสโทรศัพท์แพงด้วยนะคะ เปียกน้ำนิดหน่อย ซึ่งแพงนะคะได้เช่าประมาณ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงประมาณ 350 บาทเนาะ 300 หรือ 400 ไม่รู้จำไม่ได้อีกแล้ว อย่าถามพวกเรื่องราคานะ แต่ไม่เกิน 500 นะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมง ตอนแรกเนี่ยก็คือออกมาพี่เขาก็บอกแล้วว่าเหมือนฝนจะตกนะ แต่ว่าพายได้ แต่ถ้าฝนตกปุ๊บก็อาจจะเรียกเรือเนี่ยที่ขับผ่านเนี่ยให้เขามาส่งได้นะคะ อันนี้ก็ยังเลิงล่ากันอยู่นะคะ ยังพายได้ ซึ่งจะบอกว่าพายออกมาไกลจากตรงบริเวณอ่าวนางนะคะ ตรงหาดอ่าวนางมากๆนะคะ ก็พายกันไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่รู้ค่ะว่าโชคชะตาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวฝนมันจะเทลงมานะคะผู้ชม ซึ่งต้องบอกก่อนว่านะคะ กิจกรรมเนี้ยแพงอะรู้สึกว่าไม่กลัวนะคะ แล้วก็แพงเป็นคนว่ายน้ำเป็นด้วยนะคะ ถ้าใครที่อยากมาพายเรือคายักกิ้งนะคะ 1 คือต้องว่ายน้ำ เป็นสักนิดหนึ่งนะคะ ต้องแข็งด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะอันตรายมากถ้าคุณว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ ไม่ว่าจะ พายที่ทะเลหรือจะพายที่แม่น้ำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ตรงบริเวณนี้เนี่ยนะคะ แพงจะบอกว่าถ้ามองด้วยแบบตาเปล่าเลย โดยไม่มองผ่านกล้องผ่านเลนเนี่ยสวยมากนะคะ แล้วก็ น้ำเนี่ยไม่ลึกนะคะ เป็นบริเวณน้ำตื้นค่ะ นี่ก็พายกันมาแล้วนะคะจุนจุนก็ยังแบบเลิงล่าอยู่นะคะ ยังยิ้มค่ะ ยังไม่รู้ว่าโชคชะตาอนาคตข้างหน้านะคะ เราสองคน <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อย่างที่เขาบอกจริงๆนะคะว่าให้แบบลองถ้าใครคบกันนะคะ เป็นเหมือนเดทกันแรกๆเนี่ย ให้ลองไปศึกษาดูใจหรือให้ลองออกไปเที่ยวทำกิจกรรมด้วยกันดูค่ะ จะได้รู้จักตัวตนของกันและกันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาลำบากเนี่ยเขามีวิธีการแก้ปัญหาหรือดูแลเรายังไงและเราเนี่ยมีวิธีการแก้ปัญหาและช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันแบบไหนนะคะ อันนี้ก็มาแล้วค่ะ <laughs> ฝนตกแล้วนะคะ อันนี้คือยังน้อยอยู่นะ ยังยิ้มกันได้อยู่นะคะ แต่แพงเนี่ยบอกเลยว่าไม่กลัว จริงๆแพงไม่รู้สึกกลัวเลยนะคะ แพงก็แปลกมากทั้งๆที่มากับคนที่เราเพิ่งไม่ได้รู้จักกันมาระยะเวลาแบบเป็นหลายๆปีเนาะ เราก็เพิ่งรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มาด้วยกัน แล้วแบบ ดูดิ ทุกคนมาติดฝนอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเรือทุกคันก็คือขับผ่านแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ถามว่าในตอนที่แพงกำลังพายกลับกันอยู่เนี่ย มีคนที่พายเรือคายักไหม มีค่ะ คือเขาก็พายกลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ตรงเนี้ยเนี่ยแพงจะบอกว่าถ้าใครที่เป็นคนที่กลัวเนี่ย โอ้โห <chuckles> อาจจะ แพนิควิตกกังวลได้เลยนะคะ เพราะว่ามันแรงมากค่ะ ลมฝนแรงมากๆจริงๆค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็กำลังพายไปหลบนะคะ ซึ่งแพงเนี่ยได้ตะโกนถามนะคะ พี่ๆที่จอดเรือรออยู่นะคะ พี่ๆเขาบอกว่าเดี๋ยวไปหลบได้ทางด้านซ้ายมือนะคะ ของวิดีโอเนี่ยจะเห็นว่ามันมีเป็นแบบถ้ำๆผาๆเนี่ยค่ะ พี่เขาบอกให้ไปหลบใต้นี้ก่อนได้นะคะ ซึ่งตอนที่แพงพายมาเนี่ยก็เห็นว่าโอเค มันมีเหมือนแบบช่องว่างเนี่ยให้เราไปหลบได้ก่อนนะคะ พี่ๆเขาบอกว่าไปหลบก่อนรอสักอีกประมาณแบบ10นาทีก็น่าจะแบบพายกลับกันได้นะคะ ฝนน่าจะลดลงแล้วนะคะ อันนี้ก็ตามสภาพเลยค่ะ ก็พายกันต่อไปนะคะ
I'm okay if you wanna go. I
It's okay, it's okay. 지금 배 꼬리가 우리 쳤어. Okay, let's go.
You can check not here.
โอเคค่ะ แล้วตอนนี้ก็เข้ามาถึงนะคะ ตรงที่พี่เขาบอกว่าโอเคให้มาพักตรงนี้ก่อนนะคะ ก็รู้สึกว่าโอ๊ยค่อยโล่งใจนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าตอนที่ตรงช่วงที่แพงพายกันกลับมาเนี่ยน้ำมันไม่ได้ลึกขนาดนั้นเนาะ แต่ว่ามันก็แอบอันตรายอยู่นะคะ ถ้าเราประมาทเนาะ ก็มาหลบในที่ปลอดภัย แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับพี่ๆที่เขาทำงานนะคะ แล้วก็มีความชำนาญ แล้วก็ในสถานที่ตรงนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าปลอดภัยเข้ามาหน่อยนะคะ ก็ยังอยากย้ำนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็อยากให้ <laughs> ทุกคนนะคะ เตรียมตัวมาให้ดีนิดนึงนะคะ ในการที่จะไปพายเรืออะไรนะคะ คือร่างกายนะคะ ถ้าพายในระยะไกลๆเนี่ย คือ1ร่างกายต้องพร้อมนะคะ จิตใจต้องพร้อมด้วย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ การพายเรือคายักต้องว่ายน้ำเป็นนะคะ แล้วก็ว่ายน้ำแข็งด้วยค่ะ และใส่ชูชีพทุกครั้งนะคะ ระหว่างที่เรารอกันนะคะ แพงก็คุยกับจุนจุนนะคะว่า โอเค ถ้าสมมุติว่าเราติดอยู่ตรงเนี้ยประมาณ <laughs> 2 วันหรืออะไรแบบเนี้ย จะทำยังไงกันเนาะ คือมันก็มโนกันไปเรื่อยๆ แต่คือมันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็คุยกันเล่นๆเนาะ ขำๆกรุบๆ หลังจากที่แบบว่าเราผ่านช่วงเขาเรียกว่าโค้งอันตรายมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเห็นค่ะว่ามีคนกำลังพายกลับไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่เรานั่งอยู่ตรงถ้ำเนาะ แล้วก็พี่ๆที่อยู่บนเรือเนี่ยค่ะ เขาก็วิดน้ำกันออกจากเรือด้วยเนาะ แต่ละคนก็คือไม่สามารถทำงานได้นะคะ ในขณะที่ฝนตกอยู่เนาะ ก็จะเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง อีกโมเมนต์หนึ่งเนาะที่โอเค ไม่คิดว่าการที่เราคิดว่าเราอยากมาพายเรือคายักชิลๆแบบไปกลับชิลๆไม่ ฝนตกนะคะ ต้องมีอะไรมาทำให้เรารู้สึกว่าโอเค ความลำบากนี้จะทำให้วัดใจเราสองคนเปล่าคะ <laughs> อันนี้มโนเนาะ อันนี้เพ้อเจ้อนะคะ ก็ อย่างที่บอกค่ะว่า โอเค ถ้าเรามากับคนที่เหมือนกันเนาะ เขาเรียกว่า แมทช์กันในการที่ ไลฟ์สไตล์เหมือนกันเนี่ย มันก็จะไม่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย หงุดหงิดหรือเบื่อหรือว่าน่ากลัวอะไรเนาะ เพราะเราก็ช่วยกัน cheer up กันไปนะคะ ทำให้มันถึง เป้าหมายแล้วก็ถึงจุดที่เราต้องการจะไปได้ค่ะ ซึ่งมันน่าตลกมากเลยนะคะ ในวันที่เสร็จจากภารกิจนี้เนาะ ก็ได้มีการพูดคุยกันว่า จุนจุนเขาก็ถามแพงว่า แพงไม่กลัวเหรอ แพงก็บอกว่า เอ้ย มันก็กลัวนะ แต่เรารู้ว่า เขาก็น่าจะดูแลเราได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญคือแพงร้องเพลงตลอดทางเลยนะคะ แล้วแพงก็เลยถามจุนจุน จุนจุนเขาก็สารภาพมาว่า เขากลัวมากเลยนะ เขาถึงแบบพายใหญ่เลย เขาพายหนักมากค่ะ <laughs> แต่แพงก็คือขำแล้วก็หัวเราะ แล้วก็แบบโอเคร้องเพลง เพราะว่ามันไม่ได้ไกลจากหาดขนาดนั้น แต่แค่ฝนมันตก มันทำให้เราแบบมองอะไรไม่เห็น เขาก็อาจจะแบบโอเควิตกกังวลอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็จะเห็นเลยว่าฝนเนี่ยเริ่มซาและเดี๋ยวแพงเนี่ยก็กำลังจะพายเรือกลับเข้าฝั่งกันนะคะ แล้วก็ไปคืนเรือค่ะ ก็นี่ค่ะฝนก็นิดนึงนะคะ พอตอนพายกลับเนี่ยก็เริ่มมาอีกนิดนึงแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะถึงชายฝั่งแล้วนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า ไม่มีใครนะคะ <laughs> มีแพงกับจุนจุนอยู่แค่ลำเดียวนะคะ ไม่มีใครเขาออกมาเล่นกันแล้วนะคะ เขาก็หลบไปในหาดกันหมดนะคะ แต่ว่าแพงจะบอกว่านะคะ ในหาดอ่าวนางเนี่ย แพงเพิ่งเคยมากระบี่ครั้งแรกเนาะ แล้วแพงก็รู้สึกว่าตอนที่พระอาทิตย์ตกเนี่ย ตอนเย็นน่ะ ที่อ่าวนี้สวยมากจริงๆนะทุกคน คือเหมาะแก่การมาแบบถ่ายรูปมากๆนะคะ อันนี้ก็มาถึงฝั่งแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตลงไปแบบล้างเนื้อล้างตัวนิดนึงนะคะ <laughs> คือแบบ มันทรหดมากอะทุกคน คืออะไรวะ คือจะขอแบบให้ชีวิตฉันสวยงามตามท้องเรื่องบ้างไม่ได้เลย คือต้องมีอุปสรรคนะคะ แต่ว่าก็โอเค อุปสรรคทำให้เรียนรู้นะคะว่าโอเคมันก็มักจะมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ตามระยะทางเนี่ย บางสิ่งมันก็สวยงามเนาะ บางสิ่งมันก็ มีค่าที่จะให้เราจดจำนะคะ อันนี้ก็ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแพงเนี่ยจะไปคืนเรือกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่า 1 คือต้องขอบคุณจุนจุนนะคะ แล้วก็ 2 ค่ะ ขอบคุณคุณพี่นะคะ ที่เช่าเรือคายักตรงนี้นะคะ คุณพี่แพงจำชื่อไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าใครไปเนี่ยสถานที่ตรงนี้เนาะ มีพี่เขาเนี่ยค่ะ จำหน้าไว้เลยนะคะ พี่ใจดีมากนะคะ เขาคืนเงินให้แพงด้วยนะคะ 100 บาท เพราะว่าเหมือนเราพายกันไปแป๊บเดียวแล้วฝนตกเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครอยากไปกระบี่นะคะ แนะนำเลยว่าจังหวัดกระบี่เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่สวยงามมากๆของประเทศไทยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ